ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มิสเตอร์เว้าเหน่อ Channel นะครับสิพามาเปลี่ยนจอ Redmi 9A ครับ Redmi 9A ครับจอแตกแบบมาแบบเยินๆเลยครับ ส่วน รุ่นนี้นะครับ ก็จะแกะฝาหลังอันนี้ผมได้ เปิดแกะไว้แล้วเนาะแกะอันดับแรกเราต้องจิ้มซิมออกก่อนครับถาดซิมออกก่อน จิ้มถาดซิมออกเสร็จเราก็จะมาแงะตามขอบนี่ครับใช้มือแงะตามขอบออกประมาณนี้ครับ แงะ อ้อมอันนี้นะครับ อันนี้ผม ได้แกะไว้แล้วนะครับ พอดีบ่ได้อัดคลิปตอนแกะ แต่ว่าผมก็สิบอกวิธีว่า อันไหนเฮ็ดก่อนเฮ็ดหลัง1 2 3เนาะครับ หลังจากนั้นพอเปิดมาแล้วเราก็สิพ้อ น็อตครับผม น็อตนี่ครับหูน็อตคันออกคลายหูน็อตนี้ออกทั้งหมดครับแล้วก็ยกฝาตัวนี้ออก คลายออกทั้งหมดทุกตัวครับแล้วก็ยกฝานี้ออก แล้วก็ ด้านล่างนี่นะครับ ด้านล่างก็ คลายหูน็อตออกครับ สีมืดได้ไหมนี่ครับหูน็อตตรงนี้ครับ คลายออกให้หมดแล้วก็แกะตรงนี้ออกครับ ครับ แล้วก็ แกะขั้วแบตออกครับเอานี่ออกก่อนเลยก็ได้เพราะว่าเราสิได้ งัดจอออกครับ อันนี้สิหลุดออกมาเลยนะครับบอร์ดตรงเทิงครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สิมาแกะจอครับซึ่งอันนี้มัน เด้งออกหลายอยู่แล้วมันแตกมาสิอยู่แล้วผมก็เลยบ่ได้งัดอิหยังหลายครับ แล้วก็งัดจอออกค่อยๆแซะจอออกนะครับ ใส่แบบล้อมสันซอยก็ได้นะครับประมาณล้อมสันอันนี้ซอยก็ได้ ส่วนผมก็สิใส่แผ่นพลาสติกค่อยๆ แงะออกนะครับมันสิเป็นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเป็นไพ่ก็ได้ค่อยๆแซะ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 ออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ส่วนขั้วนี้มันขาดตอนที่ผมแงะออกนะครับเพราะว่าจอมันแตกมันใส่บ่ได้อยู่แล้วผมก็เลย แงะออก แล้วก็ ก่อนอื่นเราต้องมาเทสจอก่อนนะครับอันนี้คือจอใหม่ที่ผมซื้อมา เราต้องมาเทสจอก่อนว่าจอใช้ได้บ่ก่อนเราสิฉีกตัวประกันนะครับเพราะว่าจอเรามีประกันถ้ามีปัญหาหรือว่าใช้บ่ได้ เราสิได้เคลมร้านคืนนะครับ ส่วนจอก็จะมี2ซ็อกเก็ตที่เสียบอันนี้จะเสียบอยู่ด้านล่างครับอันนี้ก็จะเสียบอยู่ ด้าน บอร์ดด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมมาลองให้เบิ่งครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาทำความสะอาดครับ ตามขอบนี่ครับอย่าให้มีคราบกาวครับต้องเช็ดออกให้ดีทำความสะอาดแคะกาวออก บ่ซั้นถ้าเราลงจอใหม่มันอาจสิบ่สนิทครับเราต้อง แคะกาวออกดีๆถ้าสมมุติ ผู้ใดอยากทำตามก็ลองทำตามคลิปนี้เบิ่ง จอก็บ่แพงครับสามารถสั่งได้นำแอปส้มแอปฟ้าครับ ถ้าอยากลองสั่งเอง บางตัวก็สิมีกาวติดจอแถมมาพร้อม สามารถลองทำเบิ่งได้ครับ กาวติดจอที่ผมใช้ก็สิเป็นตัวนี้ครับ ลองหาซื้อเบิ่งได้ครับหลอดละบ่กี่บาทครับ หลักร้อยหลักสิบก็มีครับหลอดน้อย ครับผมสิลองเทสจอเบิ่งก่อนนะครับ มุมกล้องอาจสิแคบแหน่จักหน่อยครับบ่ขาตั้งกล้องพอดีมันใช้งานบ่ได้ครับ มุมกล้องผมก็เลยสิแคบแหน่จักหน่อย แล้วก็จะลองจอนะครับ ขอลองเทสจอก่อน อันเส้นใหญ่ก็สิสอดเข้านี้นะครับสอดเข้ารูนี้ จะมีอยู่สองขั้ว เส้นใหญ่เราก็สอดเข้านี้ สายแพเส้นใหญ่สอดเข้านี้ แล้วเส้นน้อยก็สอดเข้ารูนี้ ประมาณนี้นะครับ ใส่ แล้วก็ใส่ขั้วจอครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดเทสเบิ่งนะครับว่ามัน จอสามารถใช้ได้บ่ โอเค มุมกล้องอาจสิแคบจักหน่อยนะครับ ต้องขออภัย เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมเฮ็ดลงเดี๋ยวสิพยายามหามุมกล้องมาใส่ครับ อันนี้ก็จะขึ้นแจ้งเตือนบริเวณใกล้หูฟัง อ๋อ ไม่ขึ้นแจ้งเตือนเพราะว่าเราทันได้ลงจอเข้าไปนะครับ กดปุ่มเสียงเพิ่ม เชิญเทสจอครับ ติดบ่ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอเคครับ ทัชได้ปกติครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็มาประกอบกันเลยนะครับ ปิดเครื่อง โอเค ใช้ได้ครับ เราก็มาประกอบกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทากาวนะครับ ตามบริเวณขอบ ก็จะไล่ทากาวตามขอบนะครับ ให้มันสม่ำเสมอ เวลาเราวางจอก็สิได้ติดดีครับ ส่วนมือถือรุ่นอื่นก็สิเฮ็ดคล้ายๆกันนะครับ ตามที่ผมเคยเปลี่ยนมา วิธีการเฮ็ดวิธีการแกะก็คล้ายๆกันครับ ต้องขออภัยในมุมกล้องนะครับ ที่เฮ็ดให้แบบ เห็นบ่ชัดเจน เห็นได้น้อยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ เอาจอใส่ได้เลย ประกบจอลงไปเลยครับ วางจอลงไปครับ รีดนะ รีดกาวลงให้สนิท โอเคครับ มันก็สิ รีดลงให้สนิทนะครับ นี่ก็ถือว่า ลงได้สนิทครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมมาประกอบกันครับ ใส่บอร์ด ไม่ผิดด้าน ใส่ขั้วแบตครับ หัวจอ กดลงให้สนิทครับ หลังจากนั้นก็ฝาครอบ ฝาครอบแล้วก็ไล่ขันน็อตครับ คลิปนี้ก็อาจสิยาวแหน่จักหน่อยนะครับ ผมบ่ได้ตัด สิลงแบบนี้เลย มีช่วงแรกที่ผมบ่ได้ถ่ายตอนแงะทีแรกนะครับ แต่ทุกคนก็สามารถลองทำตามได้ ลงทุนบ่หลายบาทครับ บ่กี่บาท เผื่อมันอาจสิไปตรงรุ่นกับ บางคนที่เพิ่นใช้อยู่นะครับ ก็ลองเปลี่ยนเบิ่ง หรือว่ามีให้ลูกหลานใช้แล้วเฮ็ดแตกจั่งซี้ก็ลองเปลี่ยนเบิ่งได้ครับ บ่ต้องเข้าร้าน พอเราสั่งมาบางทีมันก็สิมีไขควงมาให้ แถมมาให้อยู่แล้ว แล้วก็มีกาวแถมมาอยู่แล้วครับ ก็แค่เรามาแกะรื้อออก แล้วก็ติดกาวใหม่แค่นั้นครับ ต้องตัดออก โอเค แล้วก็ประกอบด้านล่างครับ ชุดลำโพงด้านล่างครับ แล้วก็ขันน็อตที่เก่าครับ ล็อกน็อต เป็นอันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ฝาหลังกัน ฝาหลังกันใส่เข้าไปนะครับ ช่องด้านบนก่อน แล้วก็กด โอเคเรียบร้อยครับบล็อกกาวแห้งครับเดี๋ยวผมก็สิมาเก็บ งานเก็บกาวอีกทีนึง ส่วน ที่ว่าสินี่ผมก็สิใส่หนังยางก็ได้นะครับ หนังยางเป็นตัวรัดไว้ หนังยางหนังยางหนังยาง หนังยาง ครับ ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับที่ผมติดชั่วโมงถึง2ชั่วโมง ที่ติดไว้ให้กาวมันแห้ง เนี่ยแหละผมมีใส่ตัวนี้ครับตัวล็อกจอที่ผมซื้อมา น่าจะตัวละ35 บาท ถ้าผู้ใดบ่มีก็เอาหนังยางก็ได้ครับหัดหนังยางหัดไขว้มาสิ ไขว้สิไขว้สิ คือจั่งหลายๆคลิปเพิ่นก็สิใช้หนังยางก็มีครับบ่จำเป็นต้องใช้ ตัวนี้คือผมก็ได้ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับผม Redmi 9A เสร็จเรียบร้อยครับ